สวัสดีค่ะ ปะ จะเข้าไปข้างใน ตอนนี้เรานั่งอยู่ใต้ต้นสะตือนะคะ จะพาไป ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินด้านใน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็อยู่ในช่วงของโควิดเนาะ คนก็ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่กัน ก็ บางตาทีเดียวค่ะ เหมือนว่าทุกคนก็ระวัง โรคติดต่อนั่นเองค่ะ จะเข้าไป ด้านใน ก็มี คนมาไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสิน แต่ก็บางตาลงไปเยอะเลยค่ะ
มันก็เห็นมอง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียน
ลอยนิดเดียว หยอดเออหยอด ไปลงไปแล้วหกโมงมาแบบนี้ พอมองดูเรื่อยๆโอ้ตายแล้ว อะไร ไม่มีขับอีกแล้ว หมด
เข้าไปถ่ายวิดีโอด้านในได้ไหมคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมบางตาหน่อยเนาะ ช่วงโควิดทุกคนก็ระวังตัว
คนไม่สนใจอะไรเลย
มาแล้วค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านประทับนั่ง อยู่ด้านใน
เดี๋ยวสามารถผมจะแก้เด็กได้เย็น
เดี๋ยวไหว้จุดธูปไหว้ตรงนี้ จุดธูปไหว้ตรงนี้
ไม่ต่อตามไม่ต่อตูหมดแล้ว
ถวายดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้าแล้วเข้าไปกราบข้างใน จุดดอกไม้ธูปเทียน จุดเทียนตรงไหนเอ่ย จุดธูป
นี่ทางนี้นะ
มาอีกทีก็จำไม่ได้ มาอีกทีก็ยังงง จุดธูปจุดเทียนได้ไหม
ไปแล้วรอเขาลงทำงานแล้วรอแต่เขาตาแล้ว เอ้ยมันแสงไม่ได้มันวางแสงหมด
ไม่ดับ
ไม่ได้แบบอีกแล้ว
นึกว่าจะดับ ไม่ดับไม่ดับ
เขาก็เดินไปทางอื่นแล้วไม่ได้ดูอ่ะ ตามแต่เขาต้องทำงานอยู่
นะคะ ขอให้เพราะว่าสถานการณ์ของโรคระบาด ขอให้เรา ประเทศชาติของเรา ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาด ครั้งนี้ ไปให้ได้ จะขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้จุดธูปจุดเทียนแล้วจะไปถวายดอกไม้นะคะ นี่เขาจัดพานดอกไม้ไว้ตรงนี้ เข้าไปข้างในค่ะ ข้างในศาล ช่วงนี้คนก็จะน้อยๆหน่อยเพราะว่า มันเป็นช่วงโรคระบาดเนาะผู้คนเขาก็ไม่ค่อยออกมา มาขอพรนะคะ ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอพรให้ประเทศไทยของเราผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาด ไปได้ ด้วยดี วันนี้ก็เงียบมากค่ะ ปกติมานี่จะ มี มีประชาชนมากราบสักการะท่านเยอะนะคะ อันนี้เป็น เป็นองค์ยืน องค์กลางนี้ประทับนั่งบนอาสน์นะคะ นั้นก็นั่ง มีรูป มีรูปถ่าย เดี๋ยวไปทำบุญ ทำบุญซื้อโลงศพ มาถึงแล้วก็ ทำให้ครบเนาะ ถึงเรามีน้อยเราก็ทำไปตามน้อย อันนี้ ทำบุญ นี่จะเป็นอะไรเอ่ย บริจาคโลหิตภิกษุสามเณรอาพาธ ภิกษุสามเณรอาพาธอันนี้ ขอเชิญร่วมบริจาคปัจจัยการเรียน บาลีภาษาบาลีและธรรมวินัยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ทำบุญด้านการศึกษาจะได้ฉลาดฉลาด ส่งเสริม พระเณร ให้ท่านได้เรียน บาลีศึกษาพระธรรมวินัย นี่ค่ะ ท่านนั่งหน้าเกรงขามทีเดียวเนาะ น้องไอซ์ชอบมา บางครั้งก็ เอ่อ มีปัญหา มีเรื่องราวไม่สบายใจ ก็ มาเล่าให้ท่านฟัง <laughs> มาขอพรขอให้เหตุการณ์คลี่คลายนะคะ ก็ชอบมา แต่ละวันนี้เรามาในช่วงของโควิดนะคะ เอ่อ ก็เป็นโรคระบาดเนาะ คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ด้านหลังนู้นจะเป็น ด้านหลังจะเป็นโบสถ์ของวัดลุ่ม อ่ะ น้องไอซ์จะพาไป ออกไปทางด้านนี้ดีกว่า จะได้ไปเห็นโบสถ์ อีกมุมหนึ่งของโบสถ์นะคะ ขึ้นและลงได้สามทาง ทางนี้เราไม่ค่อยได้มาเนาะ โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็นโบสถ์แบบว่าเต็มตาสักเท่าไหร่ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เวลาก็ น่าจะเกือบเที่ยงแล้ว แดดกำลังจ้าเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โบสถ์ของวัดลุ่มมหาชัยมงคลนะคะ บริเวณรอบๆ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามสวยงาม โอ้ ต้นโพก็ขึ้นไปเนาะ นกหนู นกกามันก็ขึ้นไปถ่าย เอาเม็ดโพเม็ดไทรไปขึ้นตามข้างบนนู่นนะ มันก็เกิดได้ทุกที่เลยเนาะ ต้นโพต้นไทรเนี่ยเนาะ เนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานไปก็ทำให้ปูนแตกร้าวได้ โบสถ์สวยมากเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ออกมามุมนี้เท่าไหร่ ส่วน ส่วนมากจะออกไปทางโน้น ทางด้านตรงข้าม เลยไม่ค่อยได้มามองโบสถ์เต็มตาสักเท่าไหร่ มองจากด้านโน้นก็จะเป็น ต้นไม้บัง <laughs> บังทัศนียภาพนะคะ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ